สวัสดีครับพ่อ
เสร็จก่อน
มันสิฮ้อนแม่น
แม่พี่น้องท่านผู้ชมทุก ๆท่านนะครับ ตอนนี้ดอลลาร์อยู่กับพ่อแต้มนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับครับผม
สวัสดีครับผมแล้วก็
พ่อครับ สวัสดีครับผม
อ่ามดมัดชาแนล
สวัสดีครับ
นะครับผมแล้วก็มดชาแนลเจ๊แดงนะครับ
เจ๊ใหญ่
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับวันนี้เจ๊แดง
มื้อนี้มานำเด็กน้อย
ครับผม
เด็กใหม่เลย
อยู่บ้าน
นิดหน่อย
มัน
ครับวันนี้อากาศดีพ่อ
เด็กเลย
ครับ
เจ๊แดงออกมาแดดออกเลย
อืม
นะครับผม
เอามือนี้มาตามตัวเลขสูตรบนของพ่อแต้มครับผม
มื้ออื่นสิพาไปตามหวย
ครับ
จะไปใช้คำอื่นนี่บอก FC นะ
มื้ออื่นสิไปกาฬสินธุ์
ปักหมุดไว้
มื้ออื่นไปตามหวยกาฬสินธุ์
นะครับ ปักหมุดไว้รอนะครับ พี่น้อง
เออบ่เพิ่นเปิดแล้วค่ะ
อ่า
เพิ่นเปิดให้คนเข้าไปแล้วยูทูบเบอร์ก็เข้าไปแล้ว
ครับ
อืมถ่ายได้เลยเพิ่นว่านะ
ครับผม ยกเว้นอำเภอกับหมู่บ้านไม่บอกนะครับผม
แม่น แม่น
อ่า
หูได้ว่าอยู่กาฬสินธุ์
แล้วก็ห้ามบอกชื่อวัด
หูแต่ว่ากาฬสินธุ์นะครับผม
ครับ
อ่า
อ๋อนะครับให้ FC
เดี๋ยวมือที่พาไปตามนะครับทีมงานของเราปู่สร้างวัดเนาะ
เข้าใจนะพี่น้องเนาะ นะครับผม ครับผม
แม่น
ปู่สร้างวัดครับผม
ปู่สร้างวัดพอแต้มไปน้ำบ่
งวดที่แล้วก็
บ่บ่ได้ไป
พอแต้มเมื่อยพอแต้มหอนมาสั้น <laughs> นะครับ
เอานี่ก้อนสิไปเอามาออกของพ่อแต้มก้อนนี่
เพิ่นสิเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิปล่อย เพิ่น
เอามา
สูตรบนนะครับผม
สิปล่อยอีกสองตัว
ครับผม
เอามา
มื้อนี้มาเบิ่งของพ่อแต้มพี่น้อง
ครับ
นะครับ
ไอ้ปากกาซื้อไหม
ปากกานี่หลายครับ ผมต้องเลือกเอาพ่อ
เออ ฮะ
หลายโพด
โอ้หลายจนได้เลือก
ครับหลายขึ้นเรื่อยๆ
เออ
หลายบ่เข้าบ่อันชัด
มื้อ
อันไม่ไหม้ละมันจังชัดครับผม
อืมอืม
บ่เบาหลายใหญ่ห่างเลยนะครับ
เอาเลยนี่บ่ต้องลองลำบ่ต้องโค้ง
คุณพ่อเพิ่นเขียนให้เลย
บนนะคะ
นะครับ
เอาถ้าติดตามรับชมรับฟังตัวเลขไปพร้อม ๆ กันนะครับ เลขพ่อแต้มครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน
ครับผม
พศ 2566 นะครับ
ครับ
กำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ
ครับฝากกดไลค์
ครับ
กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางพี่น้องนะครับ
ช่องมดมัดค่ะ
สวัสดีคร
ครับผัมดัน
บ
ให้กำลังใจดอลลาร์หมดมัดทั้ง
ล่าครับผมสวัสดีครับ ผม
ทีมงานลูกหลานเจแดงนี่ละ
สองช่องนะคะ
ครับมือนี้มาเสื้อสีเดียวกัน
มาในเสือสีแดงนี่เลยยกเว้นเจแดงผู้เดียว
เออ
บ่ได้นัดกันนะครับ ผมก็ต่างคนต่างไปพ่อกันอยู่บ้านเจ๊แดง
ครับ
กันไม่ใช่วันอาทิตย์นะวันนี้วันจันทร์อ่า
นะครับ
สีแดงเนี่ยมันจังแรงฤทธิ์
ครับ
นะครับผม
เอาละครับพ่อแต้มกำลังเขียนอยู่นะครับ
มันขึ้นถือ มันขึ้นถือกันเล่าไป
ตัวใดครับล่าออกมาขึ้นนี่
ห้าสี่ ห้าสี่ข้างล่าง
หาซี่ข้างล่างบ่ครับ
ได้ไป เลขเขาเจ้าให้มาเลยลงทั้งกลุ่ม
บนตัวใดครับ
บนแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ของของคุณนันพัฒน์กับเขาแปดเจ็ด
สั้นกลับไปว่ามันออกสี่แปดเจ็ดบ่
แมนคุณคุณนันพัฒน์ถือทั้งหลังทั้งบนเลย
ปาด ครับ
เลขเล่าคนน่ะ
อืม
เขากลุ่มเจ๊แดงได้ค่ะ
ผู้ใดอยากได้หวยเล่าวเด็ดๆนะครับ ขอไปเบิ่งช่องเจ๊แดงได้
นะ
นะครับผมกับช่องของพ่อแต้มนะครับ
ครับผม
บ่แม่น
ครับ
ลงลาวให้ได้นะครับผม
บ่ได้ลงลาวเด้บ่ได้ลงลาว
บอก
ก็ลงแต่ในกลุ่ม
อืมครับผม
อ๋อ
เอามาเบิ่งช่องพ่อแต้มนี่แหละพ่อแต้มพารวยนะครับเลขลาวเด็ดๆครับผม
ครับผม
อืม
ของพ่อแต้มนี่
จันทร์พุธศุกร์นะครับ
จะลงให้เลยจันทร์พุธศุกร์เลย
เดี๋ยวสิเอาให้เดี๋ยวสิให้น้องกำแพงลง
แม่นครับ ครับ
ครับผม
เอาไปให้น้องกำแพงลง
เอาฝากกดติดตามช่องของพ่อผู้ให้แนวทางนะครับ พ่อแต้มพารวย
ครับผม
แม่นบ่ครับพ่อแต้ม
แม่นครับแม่นครับผม
ช่องพ่อแต้มพ่อแต้มพารวยนะครับเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
คุณพ่อผู้นำเพิ่นก็ให้แนวทางเล่าเด็ดๆแม่นๆคือกัน
พ่อแต้ม
ครับ
แต้มเพิ่นก็ให้ลาวนำเนาะ
นะครับ ผม แม่นครับ
ครับ
นี่ครับผม
ลาวเข้าทุกรอบ
ครับผม
จันทร์พุธ
วัน
ศุกร์นะครับผม
ของพ่อแต้มมันก็มีลาวเด็ดๆเอาคือกัน
แม่นครับ
ฝากเลขเล่าทางช่องพ่อแต้มเนาะพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดสิเขียนตัวหนังสืองามแม่นแล้วเพิ่นใจเย็นเขียนเนาะค่อยเขียน อันนี้ก็วึบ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 ไปแล้วแล้วใจร้อน
อ๋อ อันนี้นะครับเป็นรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 มิถุนายน
เพิ่นเขียนใจเย็นเลยเขียนได้งามเนาะค่ะ
พศ 2566 พี่น้องนะครับ
อ๋อสีส้มก็มี
บนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผมบน อ่าคุณพ่อให้มีตัวกันพร้อมบ่พ่อ
โอ้ย เอาต่อไปนี้ ต่อไปนี้สิซื้อแต่สีส้มแล้วบัดนี้
ครับ
สีส้มกำลังมีเทรนด์แรงมาแรง
กันไว้เนี่ย
ครับ
กันสี่เจ็ดนะครับผม
เดี๋ยวบ่มักดอก มันมานำกันยากอยู่เลขซุมนี้
นี่คือบนเอ้ามาหนึ่งกับ
อืมครับ
ครับ
ศูนย์
ครับ
โลโก้น้ำเด้อพ่อแต้ม
ครับ มานำกันยาก แต่ว่ามีโอกาสมาแม่นบ่พ่อ
ผมเน้นติดหนึ่งสีแดงเน้นติดหนึ่ง
ครับ
อืม
อ๋อ
มีสามหางมันหลายหางก็
ครับ
อืม
ขึ้นเน้นๆจักหน่อย ครับ
เน้นที่หนึ่งนะครับ
โอ้ย หาหนึ่งมันดังว่าหั้นบ่มันสิมาบ่
บ่แน่
เนาะ
ครับผม
เลขเก่ามาใหม่คืองวดนั้นสามศูนย์
แม่น
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เก้าสามศูนย์มาแรง
เห็นบ่เก่าๆ
อืม
แม่นครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับพี่น้อง
ครับผมมือสุดท้ายเจลอตเตอรี่หอบลอตเตอรี่ไปให้เบิ่ง
อืมมีแต่เก้าเก้า
เก้าเก้าเต็มแผงอยู่บ่หยิบเอาจักใบ
บ่บ่ งวดเก่าๆนั่น
งวดนี่ละงวดที่ผ่านมานี่
อ๋อมันออกตัวใดบัดนี้
ครับผม ออกเก้าเก้า
มันก็ออกเก้าเก้านี่เด้
บุญ
ลอตเตอรี่เก้าเก้าเต็มแผงเลยบ่ได้หยิบเอาจักใบ
บ่
ครับ
บางสิบยี่สิบกว่าใบนี่ล่ะเก้าเก้า
เต็มแผงใดคือจั่งเหมาให้มันเบิดอยู่มื้อนั้น
ครับ
มันเก่าเก่ามีอยู่เพิ่นไปหาผมตอนเช้า
บ่
แม่นจั่งค่อยกลับคืนไปหาเจ๊แดงอีก
ครับผม บุญมีสังกะสีบังพี่น้อง
เหมาเอาอยู่คือจั่งบ่
นะครับ
อืม
มีวะ
อ๋อ
เอาครับผมท่านผู้ชม
มึงเหมางวดก่อนบ่
อีหยังก็เกิดมาบ่รวยก็มีหวยนี่ล่ะเป็นความหวัง
แมน
ครับผม
นะครับผม สโลแกน
หวยพารวยหวยพาจนอะไร
ประจำช่อง
สโลแกนนักเสี่ยงดวง
ครับผม
ครับ
พ่อแต้ม
เขาเรียนบ่เป็นจนอีหลี
โอ้ย
เอาครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มนำกัน บนอย่างเดียวครับผมตรงๆบ่พอ
เขียนแล้วก่อนค่ะท่านผู้ชม
ตรงๆ
บนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับนะครับผมแต่มีตัวกันให้
ครับ
นะครับ หางเดียวเท่านั้นนะครับผมสิมีตัวใดเดี๋ยวรับช่วงรับฟังไปพร้อม ๆ กันนะครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อยนะครับผม
อ่านะครับผม
ร้อยแล้วบัดนี้
เสร็จเรียบร้อยนะครับผม
มานำกันเฮาเบิ่งนำกัน เอา
อ๋อ
เดี๋ยว
เขียนแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม
งวด วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเลย อ่า เดี๋ยวเจแดงสิถามพ่อแต้มให้
อืม
นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ศูนย์กับหนึ่งมา
หลังจากที่เขียนนั่นแหละ
ศูนย์กับหนึ่งมาหาตัวมาประกบใส่
ครับ
พอแต้มเอาเจ็ดเอาสี่เอาห้าประกบเนาะ
ครับ
อ่าก็เล่นง่าย
ครับ
โอ้เก้าบ่มีบ่พ่อแต้ม
บ่บ่
สองบ่มีบ่
บ่
อืม
บอกหาเสเลขเจะคลองอีก
อ้าว
มีอยู่แต่ว่าบ่มัก
แล้ว
อ๋อ
สองนี่มีอยู่แต่หากบ่มัก
อ
ครับผม
ครับ
ืม นี่คือบนเนาะค่ะเนาะ
นี่ดิเจ๊แดงคันคันสิว่าบ่มีเจ๊แดงก็สิมักบ่แค่นั้นล่ะ
อืม
อ๋อมีอยู่
เพราะว่าผมมีสูตรให้เบิ่งอยู่บ่ว่าบ่มีสูตรนี่อันมันได้902นั่นบ่
ครับ ครับผม
ค่ะ
มันก็903นี่ออกเมื่อกี้นี่
ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็124คันเจ๊แดงมักสองก็เอาก็ได้
อืม
มันมีอยู่สองน่ะ
ครับแต่ว่าคุณพ่อตัดออก
อืม
บ่ว่ามันเออ
ถ้าคุณพ่อ
มันเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันจะส้นกันหลายสูตร
ครับ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
อืมที่ที่ไปที่มา
คันมีสองมันก็สิมาใส่สองหนึ่งสองศูนย์นี่แหล้ว
ครับ จังซี่ก็สามกับสี่
ค่ะ
เห็นบ่ครับ ก็ออกศูนย์สามวันนี้มันได้เจ็ดกับแปด
ค่ะ
แต่ว่าแปดบ่เอาเจ็ดก็มีเจ็ดอยู่
อืม
อ๋อ
สินะ
ครับผม
ครับ
เออ
โอ้เซียนต่างๆให้เจ็ดกับแปดอยู่เดี๋ยวนี้นี่เนาะ
ครับ
หกบ่มีแม่นบ่
อืม หกบ่มี
หกบ่มีหกกำลังอ่อน
ครับ อืมหกอ่อน
เด่นที่เจ็ดกับแปดเนาะ
ครับ
เด่นที่เจ็ดกับแปดไม่ศูนย์กับหนึ่งเอาเจ็ด
อันนี้
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดบ่มีเจ็ดห้า
โอ้ขึ้นแปดมันมีอยู่ อันนี้ก็มันไปหลักร้อยก็เลยบ่จะเอามาให้เบิ่งหมดพันแปดกับเก้า
อ๋อแม่นแม่นแปดมาหลักร้อย
มันไปหลักร้อย เก้านี่เห็นบ่
แปดกับเก้ามาหลักร้อย
อันก็ยังค่อยมีกันสี่เจ็ดจังซี่
งวดนี้มาหลักร้อยตัวใดของพ่อแต้ม
ผมบ่ได้เฮ็ดหลักร้อยบ่แม่นหลายผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดเฮ็ดย้อนหลัง10งวด20งวดเข้าเบิดคุงวด ครับเนี่ยมันอันจังซี่มันก็จังซี่นะเจ๊แดงผมสิให้ผมไปเอานึเอาสองผมจักสิเอาจังไดแล้วมัน
อ๋อ อ๋อหนึ่งมาแห้งแมันบ่
ครับ
ครับคือหนึ่งมันมา
ป
อ๋อหนึ่ง
แห้ง
าด
มาแรงกว่า
ครับนี่ก็เห็นเห็นนำกันศูนย์กับห้ามันก็มาศูนย์แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อันนี้มันหนึ่งกับหก
อืมนี่คือคือสถิติ
เสียนะ
ครับ
คือเขามาทุกงวดเนาะ
ครับเขาทุกงวดครับอันนี้สูตรนี้เดินดี
เข้าทุกงวดมาหนึ่งกับหกแมันบ่
ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
หกเอาคันสองบ่มาก็สิมาหกใจละหกสิมาจับใส่หยังล่ะคือบ่มีนี่
บ่มีผมบ่เอาหก
อ๋อตัดออก
ครับ
อ๋อท่านผู้ชม
อืม เนี่ยจังเสียมันก็ศูนย์กับหนึ่งจังเสีย
ครับ
แล้วจะไปเอาตัวใดแล้วมันบ่มีสอง
ครับ
แม่นพ่อ
อืมบ่มีหกพร้อม
เออเฮาเอาตามสูตร
อ๋อมันมาชนกันหลายสูตรครับผม
ส่วนกันหลายอยู่ เออหนึ่งเนี่ย
อืมหนึ่ง
ครับ ชนกันหลายสูตร
กับศูนย์เนาะ
เออ
นะครับผม
ครับผม
หนึ่งกับศูนย์อันนั้นก็หนึ่งกับหก
นี่แหละครับผมที่มาว่าเป็นหยังจั่งต้องเป็นศูนย์กับหนึ่ง
ถ้าตัดศูนย์
อืม
นะครับ หลักหน่วยนะ
อ๋อ
คือก็คือกันอีหลีล่ะ
ครับ
มันบ่ว่าเฮาสินั่นสิว่ากินเฮาได้ก็
ครับ
นี่เจ๊แดง47แดงผมถึงให้กัน
อืม
ครับนี่ให้เบิ่งเนี่ย
อ๋อ ครับ มีสี่มีห้า
เมื่อกี้นี่
อ๋อ
มีเจ็ด
อืม
เมื่อมัน03เนี่ยมันออก
ครับ
ครับ
อืม
ออกคำครับผม
มานำกันได้ถึงสองตัวเลยเนาะ
แม่นครับ
อันนี้มาหาหกข้างล่างบ่นี่
บ่เออบ่56มา มันมาทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะแต่ว่าเอาผมเป็นเลขสูตรบนเลขซุมนี้
ครับ
อืม
ครับ นี่5 52เนี่ยมันออก52งวดนี้ก็หลุดไป
อืม
อันโอ้งวดที่ว่าหาสองบนแล้วล่างออกหาหาเนาะพ่อครับ
งวดนี้ก็มา 07 แม่นแม่นแม่นเออมันก็มาในทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็0 ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่บ่นี่อันนี้มาออกศูนย์สาม
ครับมานำกัน
ครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่กันไว้สี่เจ็ดเนี่ย
อ๋อ นะครับผม
อันนะ
ครับ
อ๋อนะครับพี่น้อง
เอาเอา
อืม
ที่มาของตัวกันนะครับผม
แมนครับ
ครับ
ที่มาของตัวกัน
ครับ
เดี๋ยว FC ว่ายังคือโบยเขาหมู
อืม
ครับ
เอออันนี้กันตัว
อืม
บ่แม่นว่าอยากให้ก็ให้ได้ตัวกัน
นี้ แมน
เอาท่าน
มันมันมันต้อง
ครับ
ผู้ชม
มีสูตรของมันนะครับผม
เออบนมาเฮาสิให้
ครับผม
อืม
ตัวใดเฮาก็ให้เนาะ
แคป
ครับ
ครับ
หน้าจอ
อืม
ผม
ไว้ค่ะท่านผู้ชม
นะ
อ๋อ
แคปหน้าจอไว้ นี่คือสูตรบนของพ่อแต้มเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปตามสูตรล่างกันแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมบนศูนย์กับหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเอ้ยเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ
ครับ
ตัวเด่นกับเจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ่ซื้อไว้บ่ได้แล้วนี่
ครับ
ต้องได้ซื้อไว้นั่นนี่เนาะตัวเด่นเด่นๆเอาท่านผู้ชมโชคดีค่ะ
อ๋อนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับดอลลาร์กระคงบ่ต้องรออย่างหลายนะครับเจ๊แดงสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนนะครับ ผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก้าชุดล่างตรงๆไม่ต้องกลับ
ขอบพระคุณคุณพ่อครับผม ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับผมครับครับครับ
ผม